สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนเนาะค่ะ วันนี้เรามาดูไก่แจ้สวยงาม อยู่ที่แหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรีแหม่มฟาร์มไก่แจ้จันทบุรีนะพี่น้องเนาะ นี่ จะเห็นความสวยงามของเพิ่น อย่างไรกันเนี่ยพี่น้อง ยามมื้อแลงก็ให้กินข้าวหาข้าวให้กินอยู่สิละแป้วข้าวมาจากร้านอาหาร มาให้หมู่เพิ่นกิน กินอิ่มแล้วก็แล่นไปแน่นมัน กินอิ่มแล้วก็หนีไปหนีมันย่างอุกอุยอุกอุยอยู่ ไก่แจ้มีแต่โตสวยๆงามๆเด้อพี่น้องผู้ใดว้าเยี่ยไหมไก่กับกระต่ายตีกัน กระต่ายกับพ่อกระต่าย แล่นสวนกันอยู่ มันหิวน้ำบ่หาน้ำไปมันกินนะ กินอิ่มแล้วก็หนีไปหนีมัน กินอิ่มแล้วก็หนีพี่อิ่มแล้วก็มาทางพี่วันนี้พี่น้อง ย่างเล่นกันอยู่ทางพี่ ชุมนุมกันอยู่ทางพี่เพิ่นกินอิ่มแล้ว อิ่มไปอิ่มมันแล้ว อิ่มไปอิ่มมันแล้วก็หนีมาหาชุมนุมกัน ย่างโมนี่เลี้ยงย่างในสวนเด้อพี่น้องโมนี่เลี้ยงย่างย่างในสวน เพราะเพิ่นสวยงามแล่นไปหากันละ แล่นไปหากันอุกอุยอุกอุยนี่ละ เหลือหมูน้อยๆที่กินบ่ทันหมดเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่ทันอิ่ม หมูนี่กินบ่ทันอิ่ม หมูนี่กินเล่นกินหัวอยู่ หมูหมูที่เพิ่นกินก่อนเพิ่นก็ไปก่อนเนาะพี่น้อง หมูนี่ก็คือเพิ่นญาติหมูตัวใหญ่ๆเพิ่นก็เลยมากินที่หลัง เห็นบ่ เพิ่นมากินที่หลัง หมูนี่สิเป็นไก่แจ้กับไก่ปลาเนาะไก่ปลาเพิ่นก็ไปแต่เพิ่นแล้ว สวยงามทุกตัว สนใจตัวใดก็สอบถามได้เด้อพี่น้อง สนใจตัวไหนสอบถามได้นะคะ เออ วันนี้ก็สิ เลี้ยงน้อยๆแล้วเพิ่น ไก่แจ้บ้านนี้ดกแท้เด้พี่น้อง ดกมาก ลูกดกดก นี่ สนใจตัวใดก็ชี้บอกได้เลยเด้อพี่น้อง สนใจตัวใดชี้บอกได้เลยนะ กระต่ายกับพ่อกระต่าย กระต่ายไล่ไก่ อย่าไปไก่เขาเด้อลูก กระต่ายกับไล่ไก่ทวนทวนอยู่ มื้อนี้ก็สิ เหลือบ่หลายพี่น้องเพิ่นก็ออกไปหา เอาแล่นหยังแล่นหยังย่านหยังย่านกระต่าย ย่านกระต่ายหนีแล้วพี่น้อง เพิ่นเห็นกระต่าย เห็นกระต่ายหนีเลย บักขาวยืนเทเลยได้ติดขาว ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเบิ่งกระต่ายแล่นผ่านเพิ่น เฮ้ กระต่ายทั้งนอกกับปล่อยเด้อพี่น้อง ทั้งนอกกับปล่อยกระต่าย เอ้ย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  ไม่ยังล่ะ
ว่าไล่เขาเฮ็ดหยัง
ไล่ไก่น้อยพุ่นแม่ไปทางนึงลูกไปทางนึงเหรอ ไล่ไก่น้อยแล้วไล่ไก่น้อยแล้วบอกอ้วนเนี่ย ลูกเขาแตกขยงโค้งเคียงเลยแม่เขาอยู่ใส่ละมาหาลูกมาลูกมา เออ เรียนไล่ไก่ กระต่ายกระได ตัวนี้กับพาลูกมากินข้าวเลยได้ว่าหันกระต่ายไล่เพิ่น พาลูกกินข้าวแล้ว กินอิ่มแล้วเพิ่นก็สิพากันหนีพี่น้องอยู่นี่บ่อึดข้าวอึดน้ำให้เพิ่นกินได้ เอามาลงให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินเพิ่นก็หนีเบิ่งดากเพิ่นสวยงามพี่น้อง เจ้าเบิ่งดากเพิ่นสวยงาม ขนสวยไก่ ไก่บ้านนี้สวยงามทุกตัว เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งไกลๆ พาลูกย่างหากิน พาลูกย่างหากินพี่น้อง มาหันกระต่ายไล่เพิ่น แตะมูหมอบอยู่กะหลายได้แต่ซ้ำนี่กันหลายพี่น้อง แม่เพิ่นโดกโดกพาลูกหากินเลี้ยงลูกดีดี เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ